จุกลูสวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านเลยนะครับ เมื่อคืน บอลคัด10ตัวของเรานะครับ แตกเต็มเปี้ยทุกตัวนะครับ แถมหน้าช่อง 3 ตัวนะครับ แตกอีกต้องบอกว่าเต็มอิ่มกันไปเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับ ส่วนประเด็นตัวแรกนะครับ ขอมองไปทางลูตันทาวน์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตี 2เรามาดูกันที่ลูตันทาวน์น้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกนะครับฟอร์มถือว่าไม่ได้ย่ำแย่เท่าไหร่นะสำหรับลูตันทาวน์นะครับ เกมในบ้านนะครับดีพอสมควรเลย 3 เกมล่าสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะ 1 เสมอไปอีก 2 ส่วนเวสต์แฮมนะครับเป็นทีมที่ลุยศึกพรีเมียร์ลีกมาเยอะนะครับช่วงนี้เวสต์แฮมโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะ 3 เกมหลังนะครับตบไบรตันตบเชลซีไปคนละ 3 นะครับถือว่าผลงานเอาเรื่องจัดๆนะสำหรับช่วงนี้นะครับมาเจอกับน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยขุมกำลังนะครับเวสต์แฮมได้เปรียบเป็นอย่างมากนะยิ่งน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์นะครับเสียไปถึง 7 เม็ดจาก 2 เกมล่าสุดนะครับแม้เกมนี้ลูตันทาวน์จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ไม่น่าต้านเวสต์แฮมไหวแน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่ 2 ขอมองไปทางโรม่าเจอกับเอซีมิลานในกันโซซิเลียอาเวลาตี 1:45เรามาดูกันที่โรม่านะครับฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วง pre-season ไม่ค่อยได้ซื้อนักเตะด้วยนะ3เกมล่าสุดนะครับชนะแพ้เสมอไปอย่างละ 1 ต่างจาก AC ที่โชว์ผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะ4เกมนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะแถมแต่ละเกมนะกดไม่ต่ำกว่า 4 เม็ดนะครับแนวรุกตอนนี้ถือว่า top form เป็นอย่างมากครับยิ่งการเจอกันก็เป็นฝั่ง AC ที่มีดีกว่าเก็บชัยไป 1 เสมอกันอีก 2 นะครับโรม่านะฟอร์มแนวรับไม่ค่อยแน่นอนนะครับเฉลี่ย 2 เม็ดต่อนัดนะครับมองว่า AC มิลานน่าผ่านได้ แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายเขามองไปทางคาดิสเจอกับบียาเรอันในลาลีกาสเปนเรามาดูกันที่คาดิสนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะ3เกมหลังชนะไปแค่ 1 เกมเท่านั้นเองนะครับส่วนบียาเรอันแนวรับก็มีปัญหาสำหรับช่วงนี้นะครับ3เกมโดนไปถึง 7 เม็ดแถมแพ้ไปถึง 2 เกมนะครับถ้าดูจากผลงานหรือแม้แต่ head to head ถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะแต่เกมนี้นะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ 1 เกมเสมอกันอีก 1 นะครับแต่เกมนี้มองว่าคาดิสได้เล่นในบ้านนะครับคงมีความได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับมองว่าเกมนี้คาดิสในบ้านน่าต้านไหว แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ 3 คู่เน้นๆของเรานะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ